บ้านหนองขาวเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีทุ่งนาเขียวขจีสุดลูกหูลูกตากลางหมู่บ้านมีต้นใหญ่ต้นใหญ่อายุ100 ปีแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาเหมือนแคนที่โอบอุ้มปกป้อง แต่ใครจะรู้ว่า แห่งความสงบสุขนี้กลับซ่อนความลับอันดำมืดเอาไว้ชาวบ้านต่างรำลือกันว่ามีวิญญาณเฮียนสิงอยู่ ต้นใหญ่ต้นนี้ตำนานนี้เล่าขานกันมานานกว่า30 ปีเมื่อยามตะวันลับขอบฟ้าความกลัวจะคืบคลานเข้าปกคลุมหมู่บ้านไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ต้นใหญ่ๆหลังพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศจะอึมครึมน่าขนลุกกลิ่นดอกมะลิที่หอมหวานกลับกลายเป็นกลิ่นฉุนชวนขยะแขยงชาวบ้านรู้ดีเธอกลับมาแล้ว เธอชื่อสุดาหญิงสาวจิตใจดีมีน้ำใจเป็นที่รักของทุกคนเธอเกิดและเติบโตที่บ้านหนองขาวแห่งนี้เสียงหัวเราะของเธอสดเผยสัตว์ไปทั่วทุ่งนาจนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเศรษฐีเจ้าของที่ดินใจโหดร้ายเกิดหมายตาที่นาผืนน้อยของสุดาเขาต้องการที่ดินผืนนั้นและพยายามบังคับขู่เข็นสุดาให้ขายให้แต่สุดาก็ไม่ยอมเธอไม่ยอมให้ใครมารังแงโก เธอถือคดที่ดินผืนนี้คือชีวิตคืนหนึ่งสุดาก็หายตัวไปวันแล้ววันเล่าชาวบ้านต่างออกตามหาแต่ความหวังก็ริบหรี่ลงทุกทีกระทั่งพบร่างของสุดาอยู่ใต้ต้นไหวใบหน้าที่งดงามของเธอบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวเธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องการตายของสุดาเศรษฐีคนนั้นเป็นคนมีอิทธิพลความกลัวปิดปากชาวบ้านทุกคน แต่ความเงียบไม่อาจฟังความจริงได้ วิญญาณของสุดาที่ไม่สงบสุขยังวนเวียนอยู่ใต้ต้นใหญ่ยามค่ำคืนชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องไห้เสียงสะอื้นไห้ตามลมบางครั้งก็เป็นเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นเด็กติ้นจะพากันวิ่งหนีด้วยความหวาดผวาผู้ใหญ่ก็ได้แต่หลบตาด้วยความรู้สึกผิดและหวาดกลัวปีแล้ว ปีเล่าเหตุการณ์แปลน ยังเกิดขึ้นต้องยังเคยเกิดขึ้นต้นในที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตและความสามัคคีกลับกลายเป็นสถานที่เด็ดน่าสะพรึงกลัวชาวบ้านต้องอยู่อย่างหวาดผวาถูกหลอกหลอนด้วยความเจ็บปวดของสุดา ข่าวลือเรื่องต้นเอผีสิงไปถึงวัดที่อยู่ห่างไกลเจ้าอาวาสผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมได้ยินเรื่องราวของวิญญาณที่ไม่สงบสุขถูกพันธนาการด้วยความเจ็บปวดท่านจึงตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือเจ้าอาวาสเดินทางมาถึงบ้านหนองขาวท่านสัมผัสได้ถึงความกลัวแววตาของชาวบ้านและความโศกโศกสะสะและความโศกเซกาสะเทือนใจ ท่านรู้ดี ว่าช่วยเหลือ ต้องช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่ชาวบ้าน แต่รวมถึงวิญญาณที่ติดอยู่ใต้ต้นใหญ่ด้วย ข่าวเรื่องเจ้าอาวาสแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่สิ้นหวังต่างก็มารวมตัวกัน พวกเขาเล่าเรื่องราวของสุดาให้เจ้าอาวาสฟัง เสียงของคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และรู้สึกผิด เจ้าอาวาสรับฟังด้วยความเมตตาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด
อาตมาจะช่วยเอง พวกเรามาช่วยกันปลดปล่อยดวงวิญญาณของสุดา และนำความสงบสุขกลับมาสู่หมู่บ้านแห่งนี้
คืนนั้น เจ้าอาวาสนั่งสมาธิใต้ต้นใหญ่แผ่เมตตาเพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณของสุดา อากาศเย็นยะเยือก ลมพัดแรงหมุนวนรอบตัว ท่านได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในตอนแรก ก่อนจะค่อยดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันหาความยุติธรรมที
วิญญาณของสุดาปรากฏตัวต่อหน้าท่าน เป็นร่างโปร่งแสง ใบหน้าเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา ความเจ็บปวดแผ่ออกมาจากตัวเธอ แทบจะทนไม่ได้ เจ้าอาวาสจ้องมองเธออย่างสงบนิ่ง หัวใจของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าอาวาสรับฟังเรื่องราวของเธอ ความเจ็บปวด และการทรยศหักหลังที่สะท้อนออกมาจากวิญญาณของเธอ เจ้าอาวาสใช้เวลาหลายวันพูดคุยกับชาวบ้าน ฟังความกลัวและความรู้สึกผิดของพวกเขา ท่านรู้ดีว่าต้องมีใครบางคนที่รู้ความจริงในคืนวันนั้น
ยายแก่คนหนึ่ง เดินเข้ามาหาอาตมาด้วยสีหน้าวิตกกังวล ยายเป็นเพื่อนสนิทกับสุดา เป็นคนที่สุดาวางใจ ยายเก็บความลับนี้มานาน เพราะกลัวเกินกว่าจะพูดออกมา แต่อาตมาทำให้ยายกล้าที่จะพูดความจริง
ยายเล่าเรื่องราวของเศรษฐีใจโหด การข่มขู่ และยายยังเห็นเศรษฐีวนเวียนอยู่แถวบ้านของสุดาในคืนที่เธอหายตัวไป มันเป็นการเปิดเผยที่อันตราย แต่ยายรู้ดีว่าต้องทำแต่สุชยา เจ้าอาวาสเรียกประชุมชาวบ้าน ท่านเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาทั้งหมดด้วยน้ำเสียงที่หนักถ่วง ความรู้สึกผิดแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน พวกเขาเลือกที่จะเงียบเท่เลือกความกลัวมากกว่าความจริง
เศรษฐีก็อยู่ในที่นั้นด้วย ใบหน้าของเขาซีดเผือด ดวงตากระสับกระส่าย เขาสังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของชาวบ้าน แววตาที่มองเขาปนความกลัวและกล่าวโทษ
เจ้าอาวาสจ้องมองเศรษฐีอย่างแน่วแน่ ท่านพูดถึงสุดา ถึงความมีน้ำใจและชะตากรรมอันน่าเสราของเธอ ท่านพูดถึงความจริง ความยุติธรรม และการเยียวยาหมู่บ้านแห่งนี้ คืนนั้นเสียงร้องไห้ของสุดาก็ดังไปทั่วหมู่บ้านอีกครั้ง ครั้งนี้มันต่างออกไป เสียงร้องไห้นั้นแฝงไปด้วยความเจ็บปวดของคนเป็นแม่
ฉันมีลูกชายตัวเล็กที่ฉันต้องทิ้งเขาไว้ข้างหลัง
ชาวบ้านได้ยินดังนั้น ต่างก็รู้สึกสะเทือนใจ พวกเขาไม่ใช่แค่ทำให้สุดาผิดหวัง แต่พวกเขายังทำให้ลูกชายผู้บริสุทธิ์ของเธอต้องหมดสิ้นทุกสิ่ง
พวกเราต้องขออโหสิกรรม ไม่ใช่แค่กับสุดา แต่กับใจของเราเองด้วย
เจ้าอาวาสเห็นโอกาส ท่านจึงชักชวนให้ชาวบ้านร่วมกันขอโหสิกรรม ท่านนำสวดมนต์ เสียงสวดดังก้องไปทั่วใต้ต้นใหญ่
จงขออโหสิกรรมจากสุดา ขอให้เรามีแรงกล้าที่จะแก้ไขความผิดพลาดในอดีต
บรรยากาศดูผ่อนคลายลง ความรู้สึกผิดเริ่มจางหายไป
วันรุ่งขึ้นชาวบ้านรวมตัวกันไปหาเศรษฐี พวกเขารวบรวมความกล้า เรียกร้องความยุติธรรม
เศรษฐีจนมุม เขายอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าสุดา เขาฆ่าเธอเพราะความโกรธแค้นที่เธอไม่ยอมขายที่ดินให้ เขาฝังศพเธอไว้ใต้ต้นไม้หวังว่าจะปิดปากเธอได้ตลอดไป
ชาวบ้านต่างตกตะลึง ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น พวกเขาต้องการเห็นความยุติธรรม ชาวบ้านช่วยกันจับตัวเศรษฐีมอบให้เจ้าหน้าที่ มอบให้จิตในที่สุดพวกกันซัสเบนจะสะเตที่เป็นอิสระจากพันพัฒนาการแห่งความเงียบที่ผูกมัดพวกเขามานาน
คืนนั้น ความสงบสุขกลับคืนสู่บ้านหนองขาว บรรยากาศเงียบสงบกลิ่นดอกมะลิหอมหวน ชาวบ้านมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ปนความโล่งใจ
วิญญาณของสุดาปรากฏตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีโทสะ มีแต่ความสงบ เธอมองไปที่ลูกชายด้วยความรัก เธอมองไปที่ชาวบ้าน สายตาของเธอเต็มไปด้วยการให้อภัย ใต้หน้าของเธอประดับไปด้วยรอยยิ้ม วิญญาณของสุดาค่อยน้ายลอยขึ้น อาบแสงอุ่น ในที่สุด เธอก็เป็นอิสระ
ชาวบ้านมองตามน้ำตาไหลอาบแก้ม วิญญาณของสุดาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ชาวบ้านหนองขาวไม่มีวันลืมสุดา พวกเขาช่วยกันสร้างศาลเล็กๆไว้ใต้ต้นใหญ่ เพื่อรำลึกถึงความมีน้ำใจและความเข้มแข็งของเธอ พวกเขาเล่าเรื่องราวของเธอให้ลูกหลานฟัง เป็นอุทาหรณ์สอนใจถึงอันตรายของความเงียบและความสำคัญของความจริง ลูกชายของสุดาเติบโตขึ้นเป็นความหวังของหมู่บ้าน เขาคือเครื่องเตือนใจถึงความรักของแม่ผู้เสียสละ เขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรัก และการดูแลเอาใจใส่จากชาวบ้านที่ตั้งใจจะปกป้องเขา เพื่อเป็นเกียรติเดสุดา ต้นใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่น่ากลัวได้เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณแห่งสุดา สัญลักษณ์ของการเดินทางจากความมืดมิดสู่แสงสว่างเด็กติ่ง วิ่งเล่นใต้ต้นใหญ่ เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทุ่งนาชาวบ้าน ยังพูดถึงสุดา แต่ตอนนี้เสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพและความชื่นชม พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าจากชะตากรรมอันน่าเศร้าของเธอ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความเงียบนั้นอันตรายเท่ากับอาวุธและความยุติธรรม แม้มาช้า แต่ก็คุ้มค่าที่จะรอคอยต้นใหญ่ ยืนต้นอย่างสง่างาม กิ่งก้านสาแผ่กว้างขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้านหนองข้าว หมู่บ้านที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลจากเรื่องราวของสุดา